สวัสดีครับทุกคนวันเนี้ยผมตื่นเช้ามาเว้ยแล้วก็เห็นแฟนผมมาแชร์ story อันหนึ่งใช่ไหมมันแบบมันเป็นเหมือนกระดานคะแนนอะไรสักอย่างอ่ะผมไม่แน่ใจว่าผมพลาดอะไรไปพอผมรู้มันมันคือ POPCAT อะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวลองมาหาไอ้ POPCAT เนี่ยมันคืออะไรผมก็จะใช้วิธีแบบง่ายๆนะ search Google เลยว่าเว็บแรกเลยเป็นของ Thai Post นะครับเขาบอกว่า สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ เรื่องไวรัลในออนไลน์ชาติไทยนั้นไม่แพ้ใครล่าสุดกลางดึกที่ผ่านมาในโลก Twitter มีแฮชแท็ก POPCAT ติดเทรนด์ใน Twitter โดยแฮชแท็กดังกล่าวมินิเกมที่มีชื่อว่า POPCAT อ๋อ มันเหมือนเป็นแค่เกมครับทุกคน ถ้าอ่านมาเท่านี้นะ เออ เกมนี้มันเป็นมีมแบบแมวอ้าปากอะเมื่อเวลากดปุ่มที่คีย์บอร์ดหรือเมาส์ หรือกดสัมผัสจอบนอุปกรณ์ต่างๆ แมวก็จะอ้าปาก โดยไทยเองเพิ่งเข้าร่วมสู่เกมอย่างจริงจังในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและแน่นอน ชาวเน็ตไทยไม่แพ้ใครรวมพลังกันคลิกหรือกดรัวๆ ก็เดี๋ยวเราไปหาลิงก์ POPCAT ก่อนนะ เราต้องมาช่วยกันกดทำเพื่อประเทศชาติ อย่างน้อยฝากก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับว่าถ้าใครอยู่แล้วไม่ได้ทำประโยชน์อะไรอย่างน้อยมากดบ้างก็ยังดีนะครับ ผมไม่ได้เหน็บแนมอะไรเลยนะครับเนี่ย แล้วมันล็อกอินผ่านอะไรอ่ะเธอ
ไม่ต้อง login เธอหาลิงก์อะเนี่ยได้แล้วมั้งอะ
ไม่แล้วแล้ว
มันไม่ต้อง login อะไรเลยอะ
เหรอ
ก็กดเข้าไปแล้ว
ไม่แล้วแล้วมันจะจำเราเพราะว่าเรา
ไม่
ว่า
แค่กดก็เด้งเลยเป็นเหมือนน่าเขาว่ามันน่าจะออนไลน์จากประเทศปะไม่รู้จากเฟซบุ๊กเขา
มันน่าจะจับ เหรอแล้วถ้าสมมติเธอเข้าใหม่มันก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมเหรอ
ถ้าเข้าออกแล้วเข้าทันทีก็นับต่อ
ไหนลองดิเออว่ะเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เออ
โอ้ยอย่างนี้ผมชนะดิ
เอ้ยอยากกดอย่างนั้นบ้างอะเท่าไหร่ละ
ห้าร้อย
อุ๊ยอยากกดทำมากดนี้เขาได้ป่ะเขาจะกดอย่างนี้บ้างอะ
<laughs> เออมึงอีกแล้วเฮ้ยกดคีย์บอร์ดอย่างนี้มั่วๆมันก็เด้งอ่ะ
เธอมากดนี้ เธอมากดนี้ให้เขา
แล้วทำไมเธอสองหมื่นแล้ววะ
ก็เขาเล่นตั้งแต่เช้า
เขาบอกว่าแมคคานิคอลกดได้สิบล้านครั้งจะพังวันนี้ครับ ตอนนี้นะครับไทยของเราอยู่อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สามเป็นฟินแลนด์นะครับ อันดับที่สองโอ้โหประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นเองมาเลเซียนะครับ แล้วก็อันดับหนึ่งนะครับไต้หวันไม่รู้ว่าเป็นคนคิดเกมมาหรือเปล่านะ เราต้องมาช่วยกันกดให้แซงนะครับทุกคน ไทยเราต้องไม่แพ้ชาติใดในโลก ก็ยังไงทุกคนนะครับ อันนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ ยังไงให้เข้าไปช่วยกันกดด้วยนะครับ เข้าพิมพ์ POPCAT ที่ Google กดคลิกเข้าไปได้เลย วันนี้ไปแล้วผมขอตัวไปกดก่อน บ๊ายบาย ไม่ไปแล้ว